ศิลปินดัง Tlong บินลัดฟ้ามาร่วมเปิดตัวในฐานะพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแบรนด์ กาแฟคุณแม่พร้อม CEO แม่นกน้อย พิชัยรัตนโชจินดา เผยเตรียมโปรเจกต์พิเศษแต่งเพลงใหม่เพื่อแฟนชาวไทย และเดินหน้ากลยุทธ์ขยายตลาดสู่เวียดนามลาว ถือเป็นการจับมือครั้งใหญ่ที่สร้างความฮือฮาทั้งในวงการบันเทิงและธุรกิจเครื่องดื่ม
ดีใจมากดีใจมากรอวันนี้มานานแล้วอืมรอวันนี้มานานดีใจที่ลูกมาหานะเพราะว่าลูกสัญญาแล้วว่าลูกจะมาหาทุกเดือน
แม่เป็นไงบ้าง
ใช่ ก็ดีใจก็น้องก็เตรียมสินค้าที่จะเปิดตัวของน้องประมาณกลางเดือนนี้ อ่ามากลางเดือนนี้เดี๋ยวน้องก็จะมาอีกทีนึงอืมก็จะเปิดตัวสินค้าก็คือ กาแฟคุณแม่เออกาแฟคุณแม่ Tlong
อ่า
เออ ใช่ก็ก็ตั้งแต่แรกที่รู้จักเลยเราเป็น เอฟ ซี เขาพอเป็น เอฟ ซี ก็ทักคุยกันไปกันมาเลยสนิทสนมกลายเป็นแม่พ่อแม่ลูกไปเลยอืมเรียกให้มาตอนไหนก็มาทั้งทั้งที่ติดละครติดคอนเสิร์ตยังไงก็ต้องยอมมาสละมาเพื่อเราก็ดีใจ
เขาก็เคารพเรา
เราเอ็นดูเขาใช่เราเอ็นดูเขาแล้วเขาก็รักเรามากอืมเราบอกให้ทำอะไร ตามเราหมดทุกอย่างเลยเออจะไม่มีข้อแม้ไม่มีอะไรสักอย่างเลย คือว่าเราเป็นพ่อแม่ของเขาที่ไทยใช่ เอฟ ซี ของคุณแม่ก็มาเป็น เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี น้องก็มาเป็น เอฟ ซี คุณแม่ ใช่ค่ะน้องบอกว่าน้องอยากมาไทยอืมเราก็เลยเตรียมพร้อมที่จะจ่ายค่าเครื่องบินนู่นนี่นั่นมาให้แต่น้องไม่คิดอะไรสักบาทเลยไม่เอาเงินสักบาทเลยมาแล้วเราก็พากินพาเที่ยวชอบกินส้มตำเขาก็ประทับใจภูมิใจที่ประทับใจที่เราอ่าดูแลอย่างดี แต่ก็ไม่ได้เรียกร้องเอาเงินสักบาท
ค่าตัวก็ไม่ได้คิดเลยไง
ไม่คิดสักบาทเลยมีแต่ยินดีที่จะให้
มาด้วยใจ
มาด้วยใจอืมคบกันด้วยใจไม่เอาเงินสักบาทเลยใช่ค่ะประเทศเวียดนามกับประเทศลาว
ด้วย
ใช่เยอะเลยส่วนใหญ่น้องลาวเยอะมาก เอฟ ซี น้องกระแสตอบรับดีมากเลยอืมคือทุกคนรอ ทุกคนรอแล้วก็อ่าบอกว่าอ่าอยากให้น้องเปิดคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ที่ไทยอย่างนี้ด้วยก็คงต้องทำเพราะ เอฟ ซี เรียกร้องมาเยอะมากก็คงจะเปิดขายบัตรแต่ไม่แพงหรอก <laughs> เกินเกินอยู่ค่ะเกินเกินอยู่เพราะในกลุ่มของ เอฟ ซี กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคเขาก็อยากอยากฟังเพลงของเขาในเวอร์ชันไทย
อ่า
กันเยอะมากเตรียมไว้แล้วค่ะเตรียมไว้แล้ว
อ๋
อ่าแ
อ่า
อ
สดงว่าโปรเจกต์นี้เกิดแน่นอน
ใช่
ในเร็วๆนี้ไหมคะ
อืม ใช่เร็วๆนี้โอ้ เอฟ ซี รอเยอะ <laughs> ถ้าทิ้งช่วงนั้นไม่ได้
อ่ะ
À, สวัสดีครับ Thailand. À, điều đầu tiên thì uh, khi Long đặt chân đến Thái Lan thì uh, đất nước Thái Lan là một đất nước rất là đẹp và rất là con người ở đây rất là hòa đồng và vui vẻ. Điều đầu tiên khi Long cảm nhận được là sự hạnh phúc khi Long đặt chân đến Thái Lan. Lần đầu tiên khi Long đến Thái Lan thì uh, khi Long cảm thấy là Thái Lan là một đất nước rất là đẹp và con người ở đây cũng rất là rất là vui vẻ. Đó, à, nên là điều đầu tiên Ti Long cảm nhận được là sự hạnh phúc và sự vui vẻ khi đặt chân đến Thái Lan.
มาเมืองไทยเมืองไทยสวยมาก แล้วก็ให้ความสนุกสนานดี
À, trước mắt thì à, việc đầu tiên Ti Long đặt chân đến Thái Lan là để thăm người mẹ của mình. À, người mẹ đã để đầu cho, cho Ti Long và cũng à, chưa có dự án gì, tất cả thì cũng à, sẽ qua hỏi ý kiến của mẹ trước, và mục đích à, của chuyến đi lần này là sang thăm mẹ và cũng có một xíu dự kiến sẽ nói chuyện riêng với mẹ sau.
โปรเจกต์เนี้ยคือตั้งใจมาหาคุณแม่ด้วย แล้วก็คือโปรเจกต์เนี้ยก็คือเดี๋ยวมาถึงก็คือถามรายละเอียดตามคุณแม่อีกทีนึงว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นยังไงต่อ
Ờ, Ti Long cảm thấy rất là hạnh phúc và rất là biết ơn mẹ uh, đã giúp Ti Long mở cho Ti Long một thương hiệu mới, cà phê Ti Long.
อ่า
Thank mom.
ขอบคุณมากที่คุณแม่เปิดแบรนด์กาแฟนี้ให้เขา
Nếu thì uh, Ti Long sẽ uh, bán cà phê của Ti Long ở trên uh, trang mạng xã hội, ví dụ như là TikTok, và Ti Long sẽ livestream và sẽ giới thiệu sản phẩm của Ti Long và và mẹ ở đây uh, đến uh, những fan hâm mộ và lan tỏa với tất cả mọi người.
เดี๋ยวเขาจะช่วยโปรโมทกาแฟแบรนด์นี้ผ่านทางโซเชียลของเขา
อืม
Cái điều đó thì uh, Ti Long cảm thấy rất là tuyệt vời, nên là nếu mà có một cái mini show ở Thái Lan thì còn gì bằng nữa, nên là Ti Long sẽ sẵn sàng.
โอเคพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวถ้าแม่ให้มีคอนเสิร์ตก็พร้อมที่จะทำการแสดง
À, thì hiện tại thì Ti Long cũng đang rất là cố dịch sang tiếng Thái, nhưng mà uh, Ti Long dịch sang tiếng Thái thì cái nghĩa nó không có hoàn toàn khớp vào được với uh, với với cái uh, giai điệu của bài hát, nên là mọi người sẽ <laughs> nghe bằng tiếng Việt, thông cảm giúp Ti Long nhé. Ờ.
เออ
คือตอนนี้ยังไม่ได้แปลเพลงเป็นภาษาไทย
อ่า
แต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็อาจจะแปลเป็นภาษาไทยตามที่แม่บอกไว้เนาะว่าอาจจะมีเวอร์ชั่นนี้แน่นอ่น
อืม ต้องทำต้องทำ ใช่ ใช
อยากให้พี่ลองร้องเพลงตัวเองให้แฟนๆได้ฟังหน่อย
อ่า
โอ เค
Và sau đây là ca khúc uh, Rượu mừng hóa người dưng. Uh, Ti Long xin được trình bày ạ. À. Nếu lấy biệt ly anh tiễn người đi xa mờ, anh biết đến bây giờ đôi ta chẳng là gì của nhau, yêu dấu thôi đành ngậm ngùi vùi chôn theo niềm đau. Anh phải ôm vào lòng tất cả tháng ngày qua tình em dối trá, trả cho anh rượu mừng để chúng ta là người xưa. Phải cho chúng ta đừng cho nhau lời thề nguyện thắm sâu, có lẽ bây giờ lòng này chẳng đau như vậy đâu. Thuyền hoa đã rời xa bên vắng, tình càng thương lòng càng cay đắng, thế nào ta đã từng cớ sao nay thành người xưa.
เออ กำเอิญกำเอิญกำ
แม่
Cảm
เอิ
เดี๋ยว
ญ
ơn, cảm ơn rất nhiều.
คุณแม่ขาแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นเวอร์ชันนี้ที่เป็นภาษาไทย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้มีโอกาสสมมติว่าถ้าใครทำยอดแบรนด์กาแฟแล้วมีโอกาสแบบทัวร์ลัดฟ้าเราไปเที่ยวเวียดนามบ้างไหมคะแม่อ่า
มีค่ะมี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 
อาจจะเป็นโปรเจกต์การตลาดที่เกิดขึ้น
อ่า ใช่ค่ะ
นะคะ
อ่ากาแฟของคุณแม่ก็เน้นๆก็สุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพต้องมาก่อนเพราะเรา
ค่ะ
<laughs> เราก็โอ้โหโรคประจำตัวเยอะอืมก็สุขภาพสามารถทานได้ อร่อยทานง่าย
เนี่ยค่ะ
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าโอ้โหเปิดทำแบรนด์มาสี่ปียอดขายสามสิบกว่าล้านห่อดีใจมากๆเลยฮะยอดขายขายดีมากลงของทุกวันหมดทุกวันถามว่าจ้างไหมก็อยากจ่ายเงินเขานะแต่เขาไม่เอาเงินไง
อ่า
อืม
ก็ถือว่าขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์คนแรก
อืม ใช่
ให้กับแบรนด์กาแฟคุณแม่
อืม ใช่กาแฟคุณแม่ที่ลองเวียดนามเพราะว่าที่ประเทศเขาก็ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว TikTok Shop ครอบครัวสุขสันต์เลยลูกขึ้น search เลยว่ากาแฟคุณแม่ขึ้นเลยนะ TikTok
เดี๋ยวก็จะมีราคาโปรไหมคะแม่
มีลูกมีมีอยู่แล้ว
อ่ะ
Cà phê Tí Long, Pataka.
อ่า
ฝากกาแฟของที่ลองด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้รับตัวแทนในไทยนะเพราะว่าส่งเวียดนามกับลาวน่าจะผลิตไม่ทัน
ค่ะ
เออก็ฝากด้วยถ้าใครอยากได้ก็คือช่องครอบครัวสุขสันต์ของคุณแม่เออ search ไปใน TikTok ก็เจอเลยว่ากาแฟคุณแม่อืมก็จะเจอเลย
ก็สามารถหาซื้อได้เลย
สามารถกดสั่งได้มีโปรเรื่อยๆ